ยุ่งตีนหมาแล้วเนี่ยมันหลบข้างใน เดี๋ยวรักษาหลวงปู่เลย
เป็นไรหลวงปู่มีลูกศิษย์อีกคนถ่ายภาพขึ้นไหวแล้วสบาย
ใช่
น้องบอกว่าเป็นตั้งนานแล้วแล้วเนี่ยมันหลบอยู่ข้างในมั้งปู่อย่างเงี้ย
เป็นไป4 เดือนแล้วค่ะหลวงปู่
4 เดือนแล้วมันไม่ยอม
4 เดือนแล้วปู่
ไม่
โชคดีแล้วได้มาเจอหลวงปู่
นี่พี่เขาเลย ข้าง ริมสุดนี่
มาได้มาได้มาเยอะ นะ ว่าไงครับ อ่านหนังสือเอาไปอ่านได้เลยแจก นี่เขามาทำไอ้นี่นะที่เขาถ่ายนี่เขามาทำเขาจะทำเกี่ยวกับไอ้นี่นะพิธีไหว้ครูแล้วจะทำเป็นซีดี
ไหน เอา ที่ไหนอีกที่ไหนอีก
ที่ไหน ไม่พอเอาไหมที่ไหน
หมูห้ามกิน
หมูห้ามกิน
เจอเลยค่ะเข้าพร้อมกันเลยจ้ะ
พี่ก็บอกว่าเขาก็จะเอาตังค์ประจำถวายปู่ ร่วมทำบุญส่งปู่
อันนี้ที่หลวงมาวางก่อนจ้ะปล่อยมือเลยค่ะ ที่หลวงปู่รักษาตาค่ะ ที่เป่าตาเขาโน้นที่ว่าเป็นอะไรนะ
งูสวัสดิ์
งูสวัสดิ์ขึ้นตาเปลือกตา
นานแล้วเนี่ย
ก็พักนึงแล้วค่ะหลวงปู่
อาทิตย์กว่า
หายแล้วเลยมาร่วมส่งครูกับหลวงปู่ค่ะ
มีโมทนาด้วย
ก่อนนะ
ภวตุสัพพมังคลังละคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมา
อันนี้ก็ได้ค่ะ
พุทธโมติ
เพราะเดี๋ยวนี้จะ
ชัยยะชัยยะ โยเต
อันนี้ก็ได้ค่ะ
พุทธโมติ
เพราะเดี๋ยวนี้จะ
ชัยยะชัยยะชัยยะ
ก็เนี่ย
อ้าว
จะได้รู้ว่าเอ๊ะเดี๋ยวถ้า เราจะเอาจริงๆเนี่ยเราจะได้
ได้ แต่จะยาวน้ำมาใส่ในนี้เลย
เพราะว่าจะตัดปัญหา
ทำได้
ค่ะเอางั้นดีกว่า
ผมแพ้ เป็นยังไงวะผมแพ้
ขี้มูกไหลผม
ขี้มูกไหล
แพ้อากาศเนี่ย
แต่ทีนี้เนี่ย
เอาไปใส่น้ำเนี่ยขวดนี้ขวดใหญ่ๆมันจะเป็นน้ำมนต์ ที่7 เดือนหน้า
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เคลียร์ให้
แต่เมื่อกี้ลืม
ความกลัวเขาไปเลย
เอาไปเลยน้ำไปกินเลยฮะ เมื่อกี้พี่เขามาให้หลวงปู่เลย
3,000ค่ะ ไม่ต้องสนใจใครอะไรเราที่ว่ามัน ไม่เกี่ยว เพราะคุณให้ข้อมูลอะไรไม่ได้คุณให้อะไรไม่ได้ เขาก็ต้องเอาคนที่
เก้า
ตอนผ่านไม่รู้เรื่องหรอก
หลวงปู่ปวดไหมอ่ะ
ไม่ปวด
ไม่ปวด
ไม่ปวดน่ะ
อยู่ในกุฏิแตก2 วันก็ไม่ปวด
ไม่ปวดก็เรานั่งเป่าของเราอยู่
หลวงปู่เป่า
ตอนถ่าย ฉีกมาได้เป็นเลือดสดๆเลย ถึงได้บอกสงครามเฮ้ยไม่ได้เรื่องหนู ฉีกมาเลือดสดๆด้วยนะ ก็เลยไปหาหมอเถอะก็รีบเดี๋ยวทำรีบไปหาหมอตี 3นะ
ไปตอนตี 3ค่ะ
หลวงปู่ พาลูกศิษย์พาไปส่งโรงพยาบาล
หลานเขาค่ะพาไปส่งโรงพยาบาล
หมอเห็นก็ วิ่งกันพล่านเลยอ่ะ บอกนี่จะอยู่ได้ยังไงเนี่ย บอกว่ามีใครรอดแล้วหรอบอกมันก็รอดมาได้อย่างเงี้ย
แล้วก็คุณหมอว่าลำไส้เสียไปคืบนึงเน่า
โอ้โหเน่าหมดเลย
ลำไส้เน่าไปคืบนึงแต่ไม่ตัด
เขาก็จะตัด
แต่ไม่ตัดแต่ไม่ตัดหลวงปู่
ออกหมด ไม่ตัด
ให้หลวงปู่หายเองฟื้นเอง